สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ วันนี้มีคนถามบอสแม็กใหม่นะ ที่ชื่อว่าวอลคอลนะครับ เจ้าตั๊กแตนตำข้าวสีทองนะ คือมันตบแรงมากนะครับ อ๋อเดี๋ยวหมีจะบอกวิธี set skill ของหมีนะว่าเซตยังไงผ่านนะครับอ่าอย่างของหมีหมีเซตตามนี้เลย คือเจ้า ตั๊กแตนตำข้าวเนี่ย มันเป็นในส่วนธาตุลมนะครับ วิธีดูธาตุอันอันนี้คือเวลาเพื่อนๆเล่นเพื่อนๆต้องดูธาตุด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวแนะนำ เพื่อนๆกดคำว่าคำอธิบาย status ตรงซ้ายบนครับ เห็นไหมมันจะมีบอกธาตุเห็นไหมกระแตเนี่ยมันเป็นธาตุลมใช่ไหมครับมันก็จะมีเขียนบอกว่าให้ได้รับความเสียหายธาตุดินบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเรามีในส่วนธาตุดินก็จะช่วยจัดการกับมันแรง แต่ว่าณตอนนี้ skill ของวิอ่ะวิมันยังไม่มีธาตุดินนะครับ ก็หมีก็จะใช้ skill ที่แรงสุดของหมีไปเลยก็คือไฟสองอัน นี่มีเซตตามนี้นะครับ อ่าต่อไปตัว Crusader มีจะเซตก็คืออินดูก่อน ถ้าเกิดเริ่มมาไม่เปิดอินดูก่อนก็โดนพี่ตั๊กแตนตบหัวแตกแน่นอนครับ ตบแรงมากนะ อ่าต่อไปในส่วน skill ที่สองคือ Blood Awake นะครับ ต้องใช้ หนึ่ง สอง ตามเรียงอย่างนี้ไม่งั้นตายนะ อ่าต่อไปอันที่สามคือ Spirit List นะครับ ก็จะช่วยเอ่อฟื้นฟู เอช พี ด้วย แล้วก็ช่วยเพิ่ม buff Attack เนี่ยทั้งปาร์ตี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งบวกเยอะเนาะ แล้วเนื่องจากว่าเราใช้ skill Spirit List มาเนี่ย มันจะติดสถานะดุดันเห็นไหมครับ หลังจากที่เราใช้ Earth Shaker ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะติด stun ทันทีก็ช่วยเบรกบอสอะผมติดอยู่กราฟสามสิบเจ็ดตัวแทงยืนไม่ไหวอ๋อ เดี๋ยวมีค่อยไปทำอีกคลิปนึงบอกแบบละเอียดเลยแล้วกันเนาะเรื่องตัวแทงตัวของต้องอะไรยังไงบ้างนะครับ อ๋อต่อไปในส่วนธนูนะครับ เริ่มมาให้เปิด stun ก่อนเลยครับ <laughs> นี่เมื่อศัตรูทั้งหมดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผล stun หนึ่งก็ถ้า stun ติดเนี่ย ตั๊กแตนก็จะตบ Crusader ไม่ตายครับ แต่ถ้าเกิด stun ไม่ติดก็ตั๊กแตนตบตายเลยนะ ตบแรงมาก และด้วย skill ที่สองมีจะใช้เป็น skill Arm นะครับ แล้วก็ต่อด้วย Arrow Repel นะครับ ก็จะติด stun อีกทีหนึ่งก็ช่วย save ให้ Crusader ตายยากขึ้นนะครับ อันที่สี่มีใช้ skill นี้ Poison Arrow แต่คือคือมันในเรื่องของ damage มันแรงกว่า Double Stun หมีก็เลยใส่ไว้นะครับ ประมาณนี้นะ เออหมีจะขออนุญาตบอกว่าตั้งแต่เพื่อนๆเล่น map ตั๊กแตนเป็นต้นไปเนี่ย เออ map มันชื่อว่า map อะไรนะ <laughs> มีลืมชื่อไปนึงนะครับ map map เวิร์เอ่อวามวามไฮแลนด์เนี่ยตอนนี้ monster มันจะตบแรงมากตอนนี้จริงๆมันต้องคลาสสองสี่ตัวละครแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนว่าเราควรจะทำอาชีพไหนก่อนใช่ไหมถ้าตัวหลักเป็น wizard ก็ไปทำ Crusader ก่อนเพราะว่าถ้า Crusader ยืนไม่ได้ก็คือแตกแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปจะทำยังไง Crusader เดินเออสามารถยืนแทงบอสตั้งแต่ map วามไฮแลนด์ได้ถูกไหมครับก็คือต้องเปลี่ยนอาชีพ Priest ครับนี่ Priest มันดียังไงใช่ไหมนี่เพื่อนๆดู skill เปิดด้วยไคลี่เลยครับนี่ สร้างเกราะป้องกันที่สามารถดูดรับความเสียหายเวทมนต์ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บหนึ่งคนเป็นเวลายี่สิบเอ่อยี่สิบวิมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ damage สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เอ่อลด damage นะครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิหากเป้าหมายอยู่ในสถานะอวยพร ก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดเรามี buff เนี่ยเอ่อไคลี่เนี่ยของพระเนี่ยครับ แล้วก็บวกกับตัวแท้งเราเป็น Crusader แค่นี้บอสจะตบเราตายยากมากปกติเซฟนอกจะเล่นอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้หมีก็เผลอไปอัพนักธนูแล้ว เดี๋ยวหมีคงเดี๋ยวหมีกะว่าคงจะไปปั้นพระก่อนดีกว่าครับเพราะว่าถึง damage เราล้นไปแต่ถ้า ตัวแท้งเราอ่ะยืนไม่ได้ก็เท่านั้นหมีพูดถูกไหม เพราะนั้นตอนนี้ความสำคัญก็คือ Paladin ก่อนต่อไปก็คือ Priest จำเป็นต้องรีบเป็น Priest เลยครับต้องมี skill ไคลี่นะไม่มีไคลี่แตกแน่นอนเพราะดูจากตะกแตนนี่ก็รู้แล้วใช่ไหม อ่าต่อไปในเรื่องของพระมี set skill ตามนี้นะเน้นเปิด heal ก่อนครับต้องเน้นให้ Paladin ไม่ตายก่อน คือในส่วนตีกับเออพวกบอสที่แบบว่ามันตบแรงๆเนี่ยมีแนะนำให้ heal เปิดก่อนแล้วก็ เออในส่วนพิวมาสร้างเกาะนะครับแล้วก็ Sanctuary คือเน้น heal อย่างเดียวเลยไม่เน้นโจมตี ขออย่างเดียวคือ Paladin ไม่ตายก็มีโอกาสชนะนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไปตีเจ้าบอสตั๊กแตนตามข้าวกันเลยดีกว่านะครับเจ้าวอน หมูตะกี้แม่งเหลือขีดเดียวเหลือทำไมพี่ชายปะโท ติดอยู่การเทอมสี่สิบเก้าเอ้ยหมีทำไกด์แล้วนะหมีทำไกด์ไปแล้วลองลองดูไกด์หมีเลยหมีตั้ง combo set ให้เป๊ะเลยอะ แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ผ่านแปลว่ามันอยู่ที่ damage ด้วยนะถ้า damage เราไม่ถึงก็ไม่ผ่านนะครับ set skill เป๊ะหมายถึงว่าเราทำดีที่สุดแล้วเออครูไม่น่าตายแม่งไม่ตายเร็วไปเลยว่า Paladin เออโอ้โหพี่ชาย Paladin หมีว่าหมีแน่นมากนะ แน่นแน่นสำหรับคนเติมน้อยอะ เออไม่ติด stun เอออ้ออ้อยอ้อยโอ้ยฮิวทันครับ ขอบคุณมากยินดีครับถ้าช่วยอะไรได้ยินดีมากครับทุกคน อย่าเพิ่งตายอีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวเออเออ Paladin เอ้ย Paladin เออเห็นไหมถ้าเกิด Paladin ไม่ตายเราก็ชนะเห็นไหมมันอยู่ที่จังหวะจริงๆเว้ย เออเป็นไงหงายเก่งเลยโอ้โหก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีผ่านนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากลำบากตั้งแต่ map นี้นะมีขออนุญาตแนะนำให้ไปเอา Priest ก่อนเลยครับไม่อย่างนั้นลำบากแน่มีดูทรงแล้ว เนี่ย Priest รีบเปลี่ยนก่อนเลยบอกจริง เพราะว่า Priest เราจำเป็นต้องเอา skill ครับไคลี่ ไคไคลี่ต้องมีไคลี่นะ ถ้ามีไคลี่เนี่ยมันจะช่วย Paladin ตายยากกว่านี้มากครับ แล้วก็ Paladin ยืนได้ก็คือจบถูกไหมครับ อ่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันสำหรับคนที่แบบว่าสายเติมน้อยอะไรแบบนี้ก็มาดูไกด์หมีได้คือหมีพยายามแบบ เออช่วยเต็มที่แล้ว เออ มีเออในเรื่องสัตว์เลี้ยงนี่เกี่ยวนะ สัตว์เลี้ยงสองตัวที่เพื่อนๆควรจะต้องพึงใส่นะครับมูนไลท์ มูนไลท์จะมีในส่วน skill ช่วย stun ช่วยขัดบอสจะช่วยทำให้ Paladin ตายยากขึ้นนะครับ ก็เหมือน stun บอสฟรีอ่ะตัวละวิตัวละวิถูกไหม อ่าต่อไปตัวที่สองนะครับก็คือพี่กระต่ายเลยครับ กระต่ายลูนาติกนะชื่อลูนาติกวะ อ๋อ กระต่ายนี่ mini boss ตัวสีฟ้าเออกระต่ายเออเดี๋ยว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 มาดูตรงนี้ดีกว่าครับ มาอ่านตรงตรงเนี้ย <laughs> เข้าใจยากมาก นี่น้องกระต่าย นี่เห็นไหมครับ โอกาสใช้งาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่งเสียงกรีดสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมดและ ขัดจังหวะการไล่ของเป้าหมายด้วย ก็คือคล้ายๆเหมือนแบบ เวลาเป้าหมายมันมีหลอดนะครับ มีหลอดกำลังไล่ท่าใหญ่อย่างเงี้ย กระต่ายสามารถขัดได้นะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบ เออไม่มีตัวขัดจริงๆก็กระต่ายไปได้นะครับ แต่แต่มูนไลท์ควรจะมีนะ มูนไลท์มันมีแบบ เออเดี๋ยวมีเปิดให้ดูตรงนี้ครับ มูนไลท์ มูนไลท์ดีนะ มูนไลท์ดีมาก ต้องบอกตรงนี้เลย นี่ เมื่อใช้ท่าที่สามเนี่ยครับ ต่อเป้าหมายขจัดสถานะผลด้านบวกทันทีเลย อย่างเช่นแบบอมตะ เอ่อบวก buff โจมตี ไอวอลคอมันมี buff โจมตีมันถึงตีแรงโคตร แล้วก็ stun หนึ่งวิค่อนข้างดีนะครับ มูนไลท์ควรจะต้องแบบ อ๋อหนีบติดไว้สักตัวหนึ่งนะ ดี สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งคือเพื่อนๆอย่าลืมไปแลก Golden Bug ด้วยนะครับ ให้ให้แท้งใส่นะ จะช่วยทำให้แท้งตายยากมากครับ จะช่วยทำให้แท้งตายยากขึ้นเยอะเยอะมีใช้คำว่าเยอะใส่ไม่ใส่รู้เรื่องนะครับ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบโอ้กำลังแบบเริ่มไม่ไหวแล้วเกมแม่งโคตรยากอะไรประมาณนี้นะ คือต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเป็นสายเติมอ่ะมันจะ easy เลย แต่ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆที่แบบสายเติมน้อยก็ตามสไตล์เกม idle เนาะ ก็ค่อยๆทำของไป อย่างเช่นถ้าเราไปตีแล้วบอสตัวนี้ไม่ผ่านเราก็หยุดก่อน ไม่ต้องไปหัวร้อนนะ คือถ้าเกิดเราทำดีที่สุดแล้วเราสับ skill ทุกอย่างแล้วแม่งไม่ผ่านจริงๆเว้ย ก็ทำไงครับ ก็พักครับแค่นั้นเอง แล้วก็มารอกดอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เห็นไหมมีกล่องตรงนี้ออฟไลน์ สิบสอง ชั่วโมง เพื่อนๆก็ค่อยมากดทีละ สิบสอง ชั่วโมงก็ได้ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆเล่นไป สายเติมน้อยก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลานะ ต้องค่อยๆแบบเออไอ้นี่ไป ส่วนถ้าเป็นสายเติมเขาก็ high class high class สี่ตัวแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ high class class สองสี่ตัวแล้ว แต่เห็นเลเวลเจ็ดสิบกันหมดแล้วว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ อีกไม่นานคง high class เร็วๆเนี่ย <laughs> อ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok idle adventure อย่างมีความสุขนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ